แจ้วสบายดีพี่น้องเมื่อนี่สิ้ผ้ามาละกติดสถานการณ์เนาะหรือว่าสภาพการบ้านเมืองพี่น้องเอ้ยมื่อนี่เป็นมือวันพหหัสเนาะเออเมือวนันพะฮัสต่อจากเมือวนันนี่เป็นมือวันผุดเมือวันนี่กระน้าขึ้นมาถ่วมทงไฮทงห,หน้าพี่น้องนี่เมื่อนี่ก็แมนว่าเมือวันพะหัสนี่ก็ขึ้นมาถ่วมอยู่เขตปันหวยนครไก่ซ้อนแขวงสวรรค์เขตอันนี้ถือว่าถ่วมตามทงไฮทงหน้าด้วยพี่น้องด้วยทงหน้าบันหวย นค,น,นครเกษรแขวงสวัสดเขตพี่น้องพราโทน,าน้ำนี่กำลังมาใหม่อีกเพราะว่าฝนเทลงมาในมือขึ้นนี่เนาะฟังเมืองวังืมงแร่งนี่สิเป็นอย่างไรสภาพการของดินฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ยบวากันะ่ะขันทวมไปอีกเกือบสามสี่วันนี่เขานี่ตายเพราะแถวน,ถวนี่แถวนี้มีได้เขาเลยพี่น้องอันน้ำไหลวอยอยู่นี่อันนี้พามาเมืองด้วยพี่น้องด้อ แต่ละมุมแต่ละแจของบ้านหวยน,ค,นรครเกโรแขวงสวพันธ์เขตพี่น้องอย่างมาเบิ่งอีกคนพี่น้องย่ำแรงย่ำแรงย่างมาเบิ่งก่อนเด้อตามทงไอทงหน้านี่ก็อีกมุมหนึ่งพี่น้องพามาเบิ่งป้าโทุแสงแตะเวนคอยโอ้ยคอยคำเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เด้อตะเวนลับปลาแซงตาเว้นแดงลับปลาเผาแหละะนน <c oughs> ่ะประเด็นเนอะย่างหละเบิ่งก่อนย่างหละเบิ่งก่อนพี่น้องทงหน้า ส้มรงหน้ายาม่มแรงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้ำขึ้นมาเนาะน้ำขึ้นมาถ่วมเด้อพี่น้องขึ้นมาถ่วมเลยอยู่ทั้งนั้นบก่าลงดอกพูนแต่กอนหันหน้าบมไดมีเลยเพราะว่าฝนมันตกลงมาเนาะก็คือว่าพายุมันเขามาอันนี้แมน่นน้ำถ่วมอันนั้นเป็นทงห้ทงหน้าอ่าการมีการปลูกเขาพี่น้องเต็มเบอร์เนาะมันอันเนาะเพราะว่าอยู่บนอนนั้นมันเป็นบนที่ว่าบนตําพี่น้องบนตํา ถือว่านามถวม่วเนอะนี่มือนี่กับผ้ามาหล่อมาสม้มเบงพร้อมทัางพักกันมาเบิงธรรมศาสตร์ย่างโมเลกนด้พี่น้องเด้อส,สวยงดงามนี่มาหอดลักโทรศัพท์ อามาฮานี่ก็อยู่ดีมีแห้งอยู <S <S ่เย็นเป็นสุขเบิดสุูุสุค้นเน้อพี่น้องเนื้อขออำลาพระจากข้อกาวคำหวาสซาำใบดีสบายดี